นี่ก็คือเนื้อม้านะคะทุกคน จากโปแลนด์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรียกชื่อนะคะ ตอนนี้นางรู้จักชื่อตัวเองแล้ว โอเค ชิกิจัง Hi แล้วนะคะ
今でか大きくなってさ、保育園だの学校行って相撲の子供と行ってる。
ที่ประจำของเขาอยู่ตรงโน้น เวลาที่พี่มานะทุกคน นางจะไม่มาหามาม่าเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนวันก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีเพิ่งไปซื้อของมานะคะ ทุกคนก็เป็นเมนูของเราวันนี้นะคะ ทุกคนนั่นก็คือชาบูชาบูนั่นเอง เด็กๆก็มาพร้อมเลยนะคะ แต่ว่าวันหยุดเราไม่ได้หยุดนะคะ ก็ยอสกี้ก็ทำงานช่วยป๊าป๊านะคะ ส่วนป๊าป๊าก็ทำงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรามีเครื่องจักรเข้ามาใหม่เนาะเราก็เลยจะต้องที่จะดูแลแล้วก็ setting อะไรใหม่ ๆนะคะ แล้วก็บันทึกงานอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าคืองานของบีก็คือโอ๊ยหมวก งานของบีก็คือ หยุดไปก่อนนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ส่วนพรุ่งนี้บีก็ทำงานปกตินะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้บรรยากาศของวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ ไปกันค่ะ ถึงบ้านนะคะ ทุกคนบีก็กำลังจัด ชาบูนะคะ เพราะว่าลูกสาวสามีก็พรุ่งนี้จะสอบนะคะ ก็เลยแบบว่า ติวหนักมากนะคะบีก็เลยทำคนเดียวเนาะนี่ก็คือหมูของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ อันนี้แพ็คหนึ่งอยู่ที่ประมาณ300เอ้ย1,383 เยนแล้วก็เกือบ1,400ก็ประมาณ700 บาท 750 บาทประมาณนี้นะคะ ซื้อมา2แพ็คน่ากินมาก ก็จะเป็นหมูหมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีไก่ด้วยนะคะ1แพ็คเนาะ นี่นะคะก็เป็นซุปของเรานะคะ ก็เป็นซุปเนื้อนะคะ คือบีชอบมากทุกคนคล้ายๆแบบ feel เหมือนแบบกินก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอะ่ะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะ ซุปของบีบีก็ลองต้มไว้แล้วนะคะ ก็เป็นซุปเนื้อทั้งสองอันเลย ซุปอีกอันนึงเป็นแบบซุปมะนาวเหมือนคล้ายๆต้มยำกุ้งนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันไม่มีเนาะก็เลยเป็นซุปเนื้อไปทั้งสองอันเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนบีก็จัดจานเนื้อแล้วก็หมูเสร็จแล้วนะคะ ก็คือใส่รวมกันไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบวากิวเนาะเป็นเนื้อนะคะ เป็นแบบสไลด์บางๆนะคะ ทุกคนก็จะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ หมูติดมันนิดหน่อย แล้วก็อันนี้เป็น หมูที่แบบมันเยอะๆนะคะ ซึ่งบีชอบมากมีเด็กร้องไห้ ผักก็คือแบบเป็นกะละมังเลยจ้า นี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะ ซึ่งบีชอบไปเห็ดมากทุกคนบีก็เลยแบบว่าจัดเต็มนะคะรูปเราก็บีก็ใส่แบบพวกหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ อะไรนะ แครอทไปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะได้แบบเปื่อยง่ายๆเนาะเวลากินก็คือแบบจะได้เร็วนะคะ คือใส่ของแข็งไว้ก่อนเนาะบีก็อุ่นให้แบบว่าให้ซุปมันแบบร้อนๆไปก่อนนะคะ เวลาที่แบบป๊าป๊ามาอะไรเงี้ย เอาเนื้อลงแล้วก็เอาผักที่แบบสุกง่ายลงนะคะ มันก็จะ ได้กินเลยเนาะจะได้ไม่ต้องรอนะคะ แล้วก็เวลากินคือแบบมันจะได้ไม่ต้องแข็งมากๆอะค่ะทุกคน นี่ก็เหลือหมูอีก2แพ็คนะคะ ทุกคน เอาไว้เติมสต็อกของเรานะคะ ทาน6คนนะทุกคนดูทาน6คน อันนี้คือถ้าเป็นแชร์ก็คือ2คนนะคะ แล้วก็มีสต็อกอีก2แพ็คนะคะ มาใหม่เมื่อกี้จัดใหม่เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อไก่นะคะ ก็คือเอาไว้ให้โชปาโชปาก็คือหมาของเรานั่นเอง แล้วก็คนด้วยแหละ คนก็กินนะคะ แล้วก็ให้หมาได้กินด้วยนะคะ นี้เราก็จะกินสดนะคะ ก็คือผัก บอแน่ใจว่ามันเป็นผักเอียงเด้อจ้า กระซังมาถอนเนาะไม่ต้องไปหูดอก ไม่ต้องไปหูมันดอกเนาะ อันนี้ก็คือแนงหนีนะคะ หรือว่าผักหอมหัว ผักหอมใหญ่นะคะ หอมต้นใหญ่ๆอ่ะ ก็จะเป็นหอมต้นใหญ่แบบนี้ แล้วบีก็ซอยเป็นเล็กๆนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นนินนิกุหรือว่ากระเทียมนะคะ กระเทียมบดนั่นเองทำเป็นเล็กๆนะคะ คือป๊าป๊าชอบมาก แล้วก็ถ้าเวลาป๊าป๊ากินก็คือขอให้เป็นแบบกระเทียมของญี่ปุ่นได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นกระเทียมของจีนราคาถูกแล้วก็คือได้เยอะมากนะคะ ทุกคน แต่เป็นเทียมของกระเทียมของญี่ปุ่นป๊าป๊าบอกว่าอร่อยกว่านะคะ แต่ว่าหัวหนึ่งนี่แบบ300 เยนก็90 บาทประมาณนี้นะคะ แต่ถ้า300 เยนของ จีนเนี่ยได้ประมาณ10 หัวเลยนะคะ นี่แล้วก็ผักเราก็มีนานาชนิดนะคะ ก็จะมีกะหล่ำมีแครอทมีหัวไชเท้า มีผักเยอะเยอะเยอะมาก เด็กๆ เล่นกันอยู่ให้โอ้ เล่นแบบว่าซ่อนแอบกันนะคะ ให้มามาอุ้มเหรอลูก ชิโนชิโนโดโกเนเน่โดโก อาลามาอย่างลืมอันนี้ก็คือวิงเนอร์นะคะ ทุกคนหรือว่า วินเนอร์หรือเปล่าวะ นะ ไส้กรอกนะคะ ทุกคนไส้กรอกนั่นเองเดี๋ยวบีจะ ใส่ไปด้วย เดี๋ยวทำเป็นแบบว่าหั่นครึ่งนะคะ ว้าว baby เรียกชื่อนะคะ ตอนนี้นางรู้จักชื่อตัวเองแล้ว โอเค ชิกิจัง Hi โอ้ยโกอิโก นาฮาราชิกิจังโฮยโอ้ยไฮทักกี จ้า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  นาฮาราเย่นาฮาราชิกิจังโฮยโอ้ย すごいね。すごいね。おー、まだまだまだ。チキちゃん、はーい。いい子ね。こんにちは、こんにちは。สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ こんにちははสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะかわいいนี่ก็คือเนื้อม้านะคะทุกคน จากโปแลนด์นะคะ บีก็ซื้อนี้มากับแก้มด้วย โอ้โห น่ากินมากเดี๋ยวให้ไปเอาไปให้ป๊าป๊ากับแก้มดีกว่าไปให้ป๊าป๊ากันนะคะทุกคนป๊าป๊าฮอตโตですうまそうはつまみ
これ何？
ホット。
馬刺しホースか。
ホートです。はい。
ホースな。
お願いします。
はい。ありがとう。
แล้วนะคะ
今でか大きくなってさ、保育園だの学校行って相撲のことなんか言ってる。ちきちゃんなんで相撲なんて知ってんのって、ばあばと見てたもんって言うよ。
ね。あ、そうだね。チキちゃんอยากดูซูโม่นะคะ
ね、ばあばと見てたもん。
これか。
ที่ประจำของเขาอยู่ตรงโน้น เวลาที่พี่มานะทุกคน นายจะไม่มาหามาม่าเลยนะคะนางจะอยู่ตรงโน้น ชิกิจัง ชิกิจัง นะฮาลาชิกิจังไฮเน่
誰教えたの？
ดูความ ชิโนะกันนะ
っていうか、私が言ったらもうそれすぐやったから、あ、
うん。
本当？
最近やってんだと思って。
やってない、全然やんなかったよ。
え、だって、
やってない。
すぐね、すぐ手挙げたよね。
な
わーって言ったらやってたよね。
あーってね。最初のうちはただちょっとこうだったけど、もう最後の方で
ねえ。
しっかりと教えて。
でも、ナハラぐらいでもう飽きる。
そうนี่นะคะพอทานข้าวเสร็จแล้ว何これ
これ食べたいの。
なんで
これで。
シキ
ちゃん。
でけ
ちきちゃん。
ほら、食べたくて来たパパのとこにほら。
これいいです。これいいです。これいい。
いいじゃん。
こっちだよ。
โอ้
ちはどれですか？
うん。
นี่นะคะ แต่ว่าลด10%นะ
モンブランか
เรากินเค้กลด10%
ティラミス。
かな、わかんない。そうかな。
อร่อยมาก ทุกคนก็กำลังกินถ่ายชิกิจังไม่ได้เพราะที่ชิกิจังอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะคะ
おいしい？
Okay. You can clap with me in the classroom. Okay.
やるべ、取った？
もう一回。
Are you okay? Okay. You can clap with me in the classroom.
With me in the bathroom.
Okay.
Okay.
Okay. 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 Are you okay? Okay.
どうも。
You can clap
どうも。どうも。
with me in the classroom.
どうも。
Okay. Okay. Okay.
Okay.
กว่าชิกิจังก็นอนก็ปาไปเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะบีก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มาต้าเน